เกิดในสี่ดวงเท่านั้นที่วิปยุต แต่สี่ดวงอีกชุดจากที่เป็นกามราคานุสัย เพราะว่าที่พระพุทธเจ้าหรือว่าพระอรรถกถาจารย์ พูดไว้ว่าโลภะมูลจิตมีแปดดวงนะครับ นั่นว่าโดย ข้อกำหนดบางอย่างเท่านั้นแล้วก็นับมาเป็นแปดดวงจริงๆมันมีเยอะแยะมากกว่านั้นคือแปดดวงที่มีกามธรรมเป็นอารมณ์ แปดดวงที่มีรูปาวจรธรรมเป็นอารมณ์แปดดวงที่มีอรูปาวจรธรรมเป็นอารมณ์ แปดดวงที่เป็นเหตุให้ ทำอกุศลกรรมบทนะข้อนี้ข้อนี้อีกแปดดวงไปทำอกุศลกรรมบทอีกข้ออื่นคือข้อนี้ข้อนี้นี่ต่างกันเยอะแยะเพราะฉะนั้นเอาก็จริงๆนะ ว่าตามความเกิดขึ้นไม่อาจจะนับได้ เอามาแปดดวงก็เพื่อประโยชน์แก่การศึกษานอกนั้นก็เข้าใจโดยใน เพราะฉะนั้นเลยที่บอกว่านอนเนื่อง ในรูปธรรมอรูปธรรมหรือรูปฌานอรูปฌานก็เกี่ยวกับว่ากระทำให้เป็นอารมณ์นะ ไม่ได้ไปเกิดร่วมกัน นี่แหละเป็นเรื่องจำเป็นต้องศึกษาเสียก่อนไม่อย่างนั้นก็คัดค้านโต้เถียงกันอยู่ในใจ พวกนี้เป็นกุศลอนุสัยไปนอนเนื่องได้ยังไงนี่ว่างั้น ก็เรียกว่าเรียนไว้ไม่เต็มไม่บริบูรณ์ ต้องเรียนให้เต็มให้บริบูรณ์ บาลีแล้วก็ต้องมีอรรถกถา อรรถกถาแล้วก็ต้องมีฎีกา นะสมัยก่อนเขาเรียนกันอย่างนี้ สมัยนี้บาลีก็ไม่เอาอะไรก็ไม่เอาทั้งนั้นดีกูเลยอย่างเดียว <laughs> นะน่าเกลียดที่สุดนะครับว่าตามใจที่ตัวชอบชอบจะไปเป็นยังไงก็ว่าไปอย่างนั้น ต่อไปก็คือปฏิฆานุสัย ปฏิฆะคือโทสะนั่นเองเป็นอนุสัยเพราะเหตุนั้นจึงชื่อว่าปฏิฆานุสัย ปฏิฆานุสัยย่อมนอนเนื่องในปฏิฆะสหคตจิตสองดวง โดยเกี่ยวกับเป็นธรรมที่เกิดร่วมกัน ส่วนโดยเกี่ยวกับการกระทำให้เป็นอารมณ์ย่อมนอนเนื่องในอนิฏฐารมณ์เท่านั้น เพราะตรัสไว้ในปกรณ์วิภังค์ว่ายังโลเกอปิยรูปังอสาตรูปังเอถะ สัตตานังปฏิฆานุสโยอนุเสติ แปลว่าสภาวะที่ไม่น่ารักสภาวะที่ไม่น่ายินดีในโลกใด อนิฏฐารมณ์นั่นเองนะครับ ปฏิฆานุสัยของสัตว์ทั้งหลายย่อมนอนเนื่องในสภาวะที่ไม่น่ารักในสภาวะที่ไม่น่ายินดีนี้ ดังนี้ ก็อนิฏฐารมณ์เป็นกามาวจรธรรมอย่างเดียว ขอให้ทราบว่าอนิฏฐารมณ์อารมณ์ที่ไม่น่าปรารถนาไม่มีหรอกครับไอ้ที่จะมีส่วนเป็นรูปาวจรอรูปาวจร ถ้าหากแม้รูปาวจรอรูปาวจรเป็นอนิฏฐารมณ์อีกแล้วมันจะเหลืออิทธารมณ์อะไรกันในโลกนี้ <laughs> นะเพราะฉะนั้นอนิฏฐารมณ์นะครับ เป็นเรื่องของกามาวจร กามาวจรนะนะมีทั้งอิทธารมณ์ทั้งอนิฏฐารมณ์ สูงกว่าอากามาวจร มีแต่อิทธารมณ์อย่างเดียว ก็อนิฏฐารมณ์เป็นกามาวจรธรรมอย่างเดียวเพราะเหตุนั้นบุคคลผู้มีฌานเสื่อม ปรารภถึงฌานที่เสื่อมและเกิดโทมนัส ปฏิฆะที่เกิดขึ้นในคราวนั้นไม่ชื่อว่าเป็นปฏิฆานุสัยแหมชอบใจเสียจริงนะครับ เวลาฌานเสื่อมปรารภถึงฌานเสื่อมแล้วก็เสียใจโทมนัส ขึ้นชื่อว่าโทมนัสที่เป็นไปแยกกันกับปฏิฆะมันไม่มี นะมีโทมนัสที่ไหนมีปฏิฆะที่นั่นมีปฏิฆะที่ไหนมีโทมนัสที่นั่น อย่าเพลินนะทำนองมี ปัญญาที่ไหนมีสติที่นั่น มีสติที่ไหนไม่แน่นอนว่าจะมีปัญญาที่นั่นแต่ว่าไอ้นี่มันแน่นอน <laughs> ปฏิฆะต้องเป็นไปกับโทมนัสเพราะฉะนั้นเวลาเขาเสียใจเวลาตอนฌานเสื่อม ปฏิฆะความกัด หงุดหงิดกัดกลุ้มย่อมมี แต่ปรากฏว่าคราวนี้ไม่เป็นอนุสัย เพราะอะไรเพราะฌานที่เสื่อมที่นึกถึงนะที่เป็นอารมณ์ของจิตนะไม่ใช่อนิฏฐารมณ์ ไม่ใช่อนิฏฐารมณ์ เกิดปฏิฆะแต่ไม่ใช่อนิฏฐารมณ์ ถ้าหากว่าเป็นอนิฏฐารมณ์ ก็ต้องมีจิตประทุษร้ายในฌานที่เสื่อม หมายก็ต้องเป็นไปในลักษณะนี้ถ้าหากว่าเป็น อนิฏฐารมณ์ ฌานเสื่อมนะ นะสมน้ำหน้าดีแล้วเสื่อมจะได้มันต้องอย่างนี้ แต่นี่เสียดายนะ เมื่อเสียดายอยู่ ก็ไม่เป็นอารมณ์ของปฏิฆะ ไม่เป็นที่นอนตามของปฏิฆะ เพราะฉะนั้นเป็นอันว่าปฏิฆานุสัยถ้าจะนอนตาม ในอนิฏฐารมณ์นะครับ ก็นอนตามเฉพาะในกามธรรมเท่านั้น ไม่มีโอกาสที่จะนอน เนื่อง ใน รูปาวจรธรรมอรูปาวจรธรรม เพราะรูปาวจรอรูปาวจรไม่ใช่อนิฏฐารมณ์ อนิฏฐารมณ์แปลว่าอารมณ์ไม่น่าปรารถนา เขาปรารถนาฌานนะและฌานเสื่อม เพราะฉะนั้นฌานไม่ใช่อนิฏฐารมณ์แน่นอนเป็นอิทธารมณ์อารมณ์น่าปรารถนาตลอดกาลทั้งปวง โดยเหตุนั้นไม่ใช่อนุอะไรนะปฏิฆานุสัยแน่ โทมนัสนั้นนะครับ ถ้าใน การจำแนกเวทนาเป็นสาม สุข ทุกข์อุเบกขาไม่มีปัญหา แต่พระพุทธเจ้ายังจำแนกเป็นเก้าเนี่ยครับ สุขมีอามิตรสุขไม่มีอามิตร ทุกข์มีอามิตรทุกข์ไม่มีอามิตรอุเบกขามีอามิตรไม่มีอามิตรขอให้ทราบว่าคำว่ามีอามิตรคืออิงอาศัย กามตัณหาหรือกามคุณ แต่ถ้าหากไม่มีอามิตร อิงอาศัย ฌาน มหคตะ เรียกว่าไม่มีอามิตร เพราะอามิตรเป็น ชื่อของกามคุณกามคุณเรียกว่าอามิตรเพราะเป็นดุจเหยื่อให้สัตว์มาติดอยู่ แต่ว่า ฌานไม่ใช่อามิตร เพราะฉะนั้น ไอ้ความ เสียใจในการที่ฌานเสื่อมไปเสื่อมไปนะนะครับ จึงไม่ใช่ปฏิฆานุสัยแน่นอนเหตุผลด้านต่างๆมารับรองกันนะฮะ มานะนั่นเองเป็นอนุสัยเพราะเหตุนั้นจึงชื่อมานานุสัย มานานุสัยย่อมนอนเนื่องในจตุบาทที่วิปยุตจากทิฏฐิสี่ดวงเท่านั้น เพราะไม่เกิดร่วมกับทิฏฐิ จะไปเกิดในทิฏฐิสัมปยุตสี่ดวงได้ยังไง สี่ดวงนั้นทิฏฐิครอบครองอยู่ เพราะฉะนั้นจะมีโอกาสเกิดก็ใน ทิฏฐิ วิปยุตสี่ดวงที่เหลือเท่านั้น โดยเกี่ยวกับเป็นธรรมที่เกิดร่วมกัน ถ้าจะเกิดร่วมก็เกิดร่วมในทิฏฐิวิปยุตสี่นี่แหละ ส่วนโดยเกี่ยวกับการกระทำให้เป็นอารมณ์ พูดง่ายๆปรารภธรรมใดเป็นอารมณ์แล้วก็มานะเกิดขึ้น มานะที่เกิดขึ้นชื่อว่ากระทำธรรมนั้นๆให้เป็นอารมณ์ ย่อมเกิดขึ้นกระทำธรรมในภูมิสามให้เป็นอารมณ์ เพราะตรัสไว้ว่ากามธาตุยาทวีสุทเวทนาสุรูปธาตุยาอรูปธาตุยาเอถมานานุสโยอนุเสติ แปลว่าในเวทนาสองอย่างในกามธาตุในรูปธาตุอรูปในอรูปธาตุ ธาตุในที่นี้ก็คือธรรมนั่นแหละ ในธรรมเหล่านี้มานานุสัยย่อมนอนเนื่อง ดังนี้นะ ตกลงว่า มานะในกินแดนมากเลยไม่ใช่เฉพาะกาม ไม่ใช่เฉพาะกามธรรมรูปธรรมอรูปธรรม เป็นอารมณ์ของมานะได้ทั้งนั้น คนที่มีมานะอย่างนี้ว่าเราได้ ฌานที่สองส่วนผู้นู้นได้ฌานที่หนึ่งอย่างนี้มีได้ไหม มีได้หรือว่าเราได้ฌานที่หนึ่งเท่านั้นเองส่วนผู้นู้นได้ฌานสองกว่าเรามันก็เป็นเรื่องมานะอีกเหมือนกัน มานะว่าเลวกว่าไง ในฐานะที่เลวกว่าต่ำกว่า เป็นอย่างนี้ไม่เทียบกับใครก็เป็นมานะ แค่ว่าเราเป็นคนได้ฌานนี่ก็มานะได้แล้ว มานานุสัยเป็นอันว่า กินแดนกว้างขวางกว่ากามราคานุสัย เวลาเกิดเกิดในโลภะมูลจิตด้วยกันส่วนจะดวงใดนั้นมันก็อีกเรื่องหนึ่ง สัมปยุต วิปยุตประการใดอีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าเกิดร่วมกับโลภะด้วยกันเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน แต่กันนั้น ก็มีอารมณ์แตกต่างกัน กามราคานุสัยมีอารมณ์เฉพาะที่เป็นกามธรรม แต่มานานุสัย มีอารมณ์ได้ทุกอย่างเว้นอารมณ์ที่เป็นโลกุตระเท่านั้น ก็คำว่าในเวทนาสองอย่างในกามธาตุ มีความหมายว่าสำหรับในกามธาตุย่อมนอนเนื่องโดยอาการสองนั่นแหละ คือโดยเกิดการเกิดร่วมกันกับจิตตุบาทที่วิปยุตจากทิฏฐิสี่ดวง อันมีเวทนาสองอย่างคือสุขและอุเบกขา นั้น และโดยการทำเวทนาทั้งสองอย่างนั้นให้เป็นอารมณ์ บัณฑิตพึงทราบถึงการนอนเนื่องในฝ่ายกามธาตุนั้นตามทำนองดังได้กล่าวและในกามราคานุสัยนั่นเทียว เป็นอย่างนี้อารมณ์เหมือน เหมือนกาถ้านอนในเนื่องในกามธาตุนะครับก็อารมณ์เท่าๆกับกามราคานุสัย ส่วนคำว่าในรูปธาตุในอรูปธาตุมีความหมายว่าในธาตุสองอย่างนี้ ย่อมนอนเนื่องโดยอาการเดียวโดยเกี่ยวกับการทำให้เป็นอารมณ์เท่านั้น พูดง่ายๆว่ารูปฌานอรูปฌานที่เราได้ ย่อมเป็นอารมณ์ของมานานุสัยของเรา รวมความว่าการกระทำว่าเราเป็นต้นแห่งมานะ ย่อมเป็นไปอาศัยธรรมประจำภูมิสามอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นได้ทั้งนั้น ยกเว้นทุกขเวทนาและธรรมที่สัมปยุตกับทุกขเวทนานั้นเท่านั้นฉะนี้เลย อย่าเข้าใจว่าความเห็นว่าเป็นเราเป็นเรื่องของทิฏฐิอย่างเดียวแม้มานะก็เรา เราดีกว่าเราเสมอกันกับเขาเราเลวกว่าเขาอย่างนี้นะครับ เราเป็นนั่นเป็นนี่นั่นอัสมิมานะ ไม่ต้องไปเทียบกับใคร ขอให้ท่านทั้งหลายทราบว่า สำคัญว่าเราเป็นชาวนายังเป็นมานะเลย เราเป็นข้าราชการ เป็นนั่นเป็นนี่แม้กระทั่งเราเป็นขอทาน อย่างมานะเดินนะครับเพราะมีการถือเอาว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ก็เรียกว่ามานะความถือตัวว่าเป็นเราเราเป็นนั่นเป็นนี่อัสมิมานะ แล้วรู้ได้ไงไงว่าเป็นมานะให้เราเป็นขอทาน ลองท่านทำอย่างนี้สิ ท่านผู้มีบุญหนักศักย์ใหญ่อย่ามานั่งตรงฟุตบาทนี้เลยขอมานั่งบนเก้าอี้ตรงนี้เถิดกระโดดทันที เพราะว่าเยาะเย้ยเขาเขาว่าเยาะเย้ยเขา เขาไม่ใช่คนบุญหนักศักย์ใหญ่เขาเป็นขอทานพูดอย่างนี้มันเยาะเย้ยนี่ ก็แสดงว่าเขายอมรับว่าเขาเป็นขอทาน นั่นคือมานะร้ายกาจที่สุด เราเป็นชาวนา ไอ้ทำอย่างนี้ไม่เห็นหัวอกชาวนาเนี่ยว่างั้น เขาก็ยอมรับว่าเขาเป็นชาวนาแล้วมันมีจริงซะเมื่อไหร่เรา ในโลกนี้มันมีเพียงขันธ์ธาตุอายตนะเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องของความถือเอา อย่างนี้แหละก็เรียกว่าอัสมิมานะ และใครมันจะละได้เนี่ยผมสงสัยจริง <laughs> เวลานี้ท่านก็สำคัญมาเป็นนักเรียนอภิธรรมนะ <laughs> ละไม่ได้ก็จริงแต่ว่าเรารู้ว่าเป็นมานะเราก็จะมีโอกาสละได้ แต่ถ้าไม่รู้อะไรซะเลยนะครับเพราะการที่เราจะละกิเลสได้เราต้องรู้จักกิเลสดีซะก่อนนะ คนที่ไม่รู้จักกิเลสดีซะก่อนไม่อาจจะกำจัดกิเลสได้หรอก กิเลสทั้งหลายทั้งปวง เป็นไปแก่คนที่มีปัญญารู้จักดี ทีแรกเริ่มรู้จักก็คือการเรียนการศึกษา ให้รู้ว่าอย่างนี้มันโลภะอย่างนี้มันโทสะอย่างนี้โมหะอย่างนี้มานะอย่างนี้มันทิฏฐิ เป็นอย่างนี้ก่อนแล้วรับทราบไว้เวลาปฏิบัติไอ้ตัวจริงปรากฏ นั่นแหละเป็นโอกาสที่เราจะศึกษา แต่ปรากฏว่านักปฏิบัติไม่ยอมให้กิเลสเกิดนะ บังคับจิตของตนอย่าให้ยินดี บังคับจิตของตนอย่าให้ยินร้าย และถ้าความยินดีไม่เกิดความยินร้ายไม่เกิดแล้วจะมีโอกาสศึกษาอะไรยังไง ก็ต้องปล่อยเขาเกิดตามธรรมชาติ แต่เราเจริญปัญญาอยู่พอเกิดขึ้นมาอีกเพราะเราไม่ใช่พระอรหันต์อะไรที่กิเลสจะไม่เกิด นั่นแหละเมื่อวางใจเป็นกลางอย่างนั้น จึงจะมีโอกาสศึกษาโอ้กิเลสชนิดนี้กำลังเกิดแก่เรา ชนิดนี้กำลังเกิดแก่เราแต่นี่ไม่ พอเข้ากรรมฐานปั๊บเกิดความฟุ้งซ่านหงุดหงิด จิตของเราจะต้องตั้งอยู่ในกรรมฐานอย่าฟุ้งซ่าน ก็ไม่มีความคิดจะศึกษากิเลสคือความฟุ้งซ่าน ความฟุ้งซ่านเป็นอุทธัจจะเป็นกิเลสอย่างหนึ่งนะ นะก็ควรจะ ทำความรู้จัก เป็นอย่างนี้นะ แม้แต่อาหารการกินกลัวว่าจะเกิดโลภะความยินดีชอบใจขึ้นมา พอก็เอาอาหารอร่อยอร่อยไป ตัวเองก็อดอร่อยไม่ได้นะก็ชอบใจไม่ได้ไปโทษคนทำแต่นี่จะโทษตัวนะ ทำไมต้องมาทำอาหารอร่อยอร่อยยั่วใจกันอย่างนี้เราขอฉันจะมาละกิเลส <laughs> แต่ที่จริงดีนะครับ มันเป็นเหตุให้เราได้รู้ว่าเออเรายังมีความยินดีชอบใจในเวลาที่เรากินอาหาร แสดงว่าขาดโยนิโสมนสิการในการกินอาหารแน่นอน อ่าก็จะมีโอกาสปรับปรุงการปฏิบัติของเราต่อไป และจะให้ทำยังไง อ้าวข้าวคลุกน้ำปลาหรือว่าคลุกเกลือให้กินเหรอ โลภะไม่เกิดเมื่อโลภะไม่เกิด อย่าลืมสิโทสะมันก็เกิดได้อีก <laughs> นะเพราะฉะนั้นอย่าไปรังเกียจกิเลสนะถ้าหากว่าใครเป็นนักปฏิบัติ เราไม่อาจจะปฏิเสธกิเลสได้เราเป็นคนมีกิเลส คนที่ปฏิเสธกิเลสที่อันเป็นสิ่งที่ตัวมีนะนะครับเป็นคนที่ไม่รับ อะไรก็เรียกว่าไม่ยอมมารับไอ้ธรรมชาติของจริงที่มีอยู่ในตัว ปฏิเสธตั้งแต่ต้น แต่ก็บอกว่าจะปฏิบัติเพื่อให้เกิดปัญญาเห็นสัจธรรม กิเลสเป็นสัจธรรมไหมครับ ก็เป็นเขากำลังแสดงให้เห็นไม่เอาสัจธรรมของตัวคืออะไรก็ไม่รู้ <laughs> จะเห็นสัจธรรมเขาให้เห็นกิเลสนั่นแหละเป็นสำคัญ เพราะว่าเราปฏิบัติเพื่อจะละกิเลส ต้องเห็นกิเลสนะเข้าถึงกิเลสจึงจะ ละได้ บางคนนะสุดโต่งไปซะอีกเราจะรู้จักกิเลสดี และกิเลสได้ในที่สุดเราต้องคลุกคลีกับกิเลสว่างั้น ว่าแล้วก็ไปเที่ยวบาร์เที่ยวคลับเที่ยวไนท์คลับให้เกิดกิเลสมากมากจะได้ รู้จักกิเลสและละกิเลสได้ อย่างนั้นไม่ได้ทำความรู้จักนะ อย่าลืมว่ากิเลสที่เรารู้จักเขาตั้งอยู่ในฐานะเป็นศัตรูที่เราจะต้องละ แต่ถ้าเราไปคลุกคลีอย่างนั้นนะครับมันไม่ใช่ศัตรูนะเป็นเพื่อนซี้ไป <laughs> จะเป็นละความคิดจะละจะมีได้ยังไงเรามีความสุขไปกับกิเลสนั้นไปแล้ว ก็กอดคอกันไป วันไหนไปไม่ได้ขัดข้องแหมหงุดหงิดเดือดร้อนเห็นไหม เราจะละกำจัดศัตรูได้เราก็ต้องรู้จักศัตรูให้ดี หน้าตาเป็นยังไงบ้านช่องอยู่ที่ไหน ออกจากบ้านเวลาเท่าไหร่กลับบ้านเวลาไหนแวะ ที่ไหนบ้างไงจึงจะมีโอกาสกำจัดได้ด้วยดีไม่กำจัดผิดตัวว่างั้นเถอะ เป็นอย่างนี้ เหมือนกันเราจะกำจัด ศัตรูคือกิเลสแล้วก็ต้องศึกษากิเลส ให้ดี เข้าถึงความเป็นไปของกิเลสจึงจะกำจัดได้ ปฏิปทาเจริญปัญญาที่เรียกว่าวิปัสสนานะเป็นอุบายกำ ทำความรู้จักกับกิเลส เพราะฉะนั้นไม่ได้เป็นเรื่องดี วิเศษวิโสอะไรเป็นบุญอย่างนั้นอย่างนี้เรา นะเราก็เทิดทูนกันไปนะครับเป็นเพียง ทำให้เราได้รู้จักกิเลสเท่านั้นเองนะครับกรรมฐาน <laughs> ไปรู้จักของไม่ดี เพื่อที่กำจัดออกไป ถูกเนื้อถูกตัวตรงไปตรงมาดีด้วยถ้าเรารู้จักกิเลสดีแล้วก็รู้จักกิเลสนั้นๆดี อย่างเวลาเราเรียน เราศึกษาเห็นไหมเรายังเจอเลยว่ากิเลสหลายตัวมัน เหมือนกันทีนี้ถ้าเราไม่เรียนไม่ศึกษาก่อนแล้วเรารู้ได้ยังไงอะ ว่ามันคนละอย่าง ราคะกับเมตตาโอ้ยเหมือนจะจะตายไป ราคะก็เยื่อใยในอารมณ์เมตตาก็เยื่อใยสัตว์บุคคล เหมือนกันจะตายในลักษณะที่เยื่อใย เพราะฉะนั้นก็ต้องศึกษา ในเวลาเข้ากรรมฐานนะยังมีอีกเยอะแยะนะที่มี โอกาสจะเหมือนกันเป็นเหตุให้เราเจริญ ภาวนาผิด เช่น สำคัญวิตกว่าเป็นสติเราเป็นคนเจริญสติ เอาแต่นึกถึงอารมณ์นั้นอยู่บ่อยๆนึกถึงนั้นมันวิตกเจตสิกนะ สติมันเป็นอีกอย่างหนึ่ง เวลา ดูรูปดูนามขันธ์ธาตุอายตนะก็ได้แต่บริกรรมพึมพึมพำพำไป อย่างนั้นมันเป็นบทบาทของวิตกแน่แน่สติมันเป็นอีกอย่างแต่ไม่รู้เข้าใจว่าเป็นสติ นะอย่างนี้นะครับ พวกนี้ก็ต้องรู้จัก แต่ว่า ทำไมต้องไปทำอย่างนั้นต้องรู้จักอย่างนั้นนะนี่ต้องย้อนมาตรงนี้เพื่อจะได้รู้จักกิเลส และกำจัดกิเลสได้ในที่สุด ท่านทั้งหลายจะเห็นว่าลำดับญาณของท่าน ท่านมีแต่พูดว่า เป็นไปเพื่อกำจัดกิเลส นามรูปปริเฉทญาณเห็นไหมกำจัดมิจฉาทิฏฐิ ที่เห็นว่าเป็นอัตตา พอปัจจยปริคหญาณกำหนดรูปปัจจัยได้กำจัดอะไร กำจัดวิจิกิจฉาความสงสัยว่านามรูปนี้มาจากไหนใครสร้างประการใด วิจิกิจฉาก็กิเลส อย่างนี้เป็นต้นกำจัดกิเลสไปตลอดหรอก ไม่ได้เป็นไปเพื่อเห็นนั่นเห็นนี่ที่เห็นเข้าใจว่าวิเศษวิโสอย่างนั้นอย่างนี้สักหน่อย ถ้าการเห็นนั่นวิเศษวิโสจริงนะครับแล้วมันจะละกิเลสอะไรยังไงล่ะเห็นว่าดีแล้วเราก็ต้องพอใจสิไอ้พอใจมันก็เป็นกิเลสนี่นะเป็นตัณหา ญาณที่ใจช่วยอย่างนั้นอย่างนั้นก็เป็นญาเพราะเป็นญาณละกิเลสเท่านั้นเอง ไม่ใช่เป็นของวิเศษประเสริฐ น่ายกย่องในฐานะอะไรอะไรอย่างอื่น เอ๊ะทำไมมาตรงนี้ และจะกลับเข้าที่ยังไง ก็มานะฉันเป็นคนได้ฌาน อ๋อก็อัสมิมานะลงอย่างในทรงอัสมิมานะนั่นแหละถ้าไปเทียบกับคนอื่นนะ เราได้ฌานห้าครบแต่ท่านผู้โน้นปฏิบัติพร้อมๆกับเราได้แค่สองฌานเองอย่างนี้มานะว่าดีกว่า
แล้วที่ยกเว้นทุก
อะไรครับ
ตรง บรรทัดสุดท้ายของหน้ายี่สิบสองเนี่ยค่ะ
ครับ
ที่ว่ายกเว้นทุกขเวทนาและธรรมที่สัมปยุตกับทุกขเวทนา
ยกเว้นทุกขเวทนาและธรรมสัมปยุตคือมานะไม่เกิด โดยการทำให้เป็นอารมณ์นั้นไม่เกี่ยวกับทุกขเวทนา เพราะว่า พอทุกขเวทนาเกิดขึ้นไอ้ที่ทำไว้ในใจว่าเราเสวยทุกข์ดีกว่า คนโน้นเสวยทุกข์ไม่ดีเท่าเราอย่างนี้มันไม่มี <laughs> เพราะว่าทุกข์ไม่เป็นที่ตั้งแห่งความรัก มานะต้องเป็นไปกับความรัก ท่านทั้งหลายจะเห็นว่ามานะจะต้องเกิดร่วมกับโลภะมูลจิตเสมอ ขึ้นชื่อว่าโลภะมูลจิตก็มีแต่ใฝ่หาอารมณ์ที่น่าปรารถนา เป็นอย่างนี้มานะที่เกิดร่วมในอย่างนั้นก็เป็นเรื่องธรรมดา ก็ต้องยอมรับแต่อารมณ์ที่น่าปรารถนาเป็นอิทธารมณ์ไม่มีหรอก เราเสวยทุกข์ได้มากกว่าเราดีกว่าคนโน้นมากมายอันนี้มันไม่มี ต่อให้เป็นอัสมิมามันนะอะไรก็ไม่มี เวลาเสวยทุกข์ก็รับรู้แต่ว่าเรามีทุกข์ ถ้ามานะของเขาเกี่ยวกับ การนี้ก็เกี่ยวกับว่า เราเป็นชาวนาเราจึงต้องมาประสบทุกอย่างนี้ไอ้ที่เป็นมานะตรงที่ถือว่าเป็นชาวนา ไม่ใช่ตรงที่มีทุกข์ อย่างนี้นะครับ ทิฏฐินั่นเองเป็นอนุสัยเพราะเหตุนั้นจึงชื่อว่าทิฏฐานุสัย ทิฏฐานุสัยนี้ย่อมนอนเนื่องในจิตตุบาทที่สัมปยุตกับทิฏฐิสี่ดวงเท่านั้น โดยเกี่ยวกับเป็นธรรมที่เกิดร่วมกันท่านเรียนตั้งแต่ปริเฉทที่หนึ่งแล้ว ทราบแล้วว่าทิฏฐิมิจฉาทิฏฐินี้เกิดร่วมกับโลภะมูลจิตสี่ดวงเท่านั้น ที่เรียกว่าสัมปยุตกับทิฏฐิ ส่วนโดยเกี่ยวกับการกระทำให้เป็นอารมณ์ ย่อมนอนเนื่องในธรรมทั้งหลายที่นับเนื่องในสักกายะ กายที่มีอยู่ก็คืออุปาทานขันธ์ห้า ท่านมาพูดว่าสักกายะก็เพื่อที่จะให้สัมพันธ์กับคำว่าสักกายะทิฏฐิ ย่อมนอนเนื่องในธรรมทั้งหลายที่นับเนื่องในสักกายะเอาก็จริงๆก็คืออุปาทานขันธ์ห้า เพราะเราจะมีความเห็นผิด ก็เกี่ยวกับว่าเรา รูปเป็นเราเรามีรูปอะไรอย่างนี้ซึ่งเป็นเป็นเรื่องของอุปาทานขันธ์ ที่พึงเห็นว่าเป็นอัตตาโดยอาการยี่สิบ โดยในว่ารูปเป็นเราเป็นต้น ข้อนี้ก็สมจริงตามที่ตรัสไว้ว่าสัพพะสักกายปริยาปันเนสุธัมเมสุ เอถะ ทิฏฐานุสโยอนุเสติ แปลว่าในธรรมทั้งหลายที่นับเนื่องในสักกายะทั้งปวงในธรรมเหล่านี้ทิฏฐานุสัยย่อมนอนเนื่อง เป็นอย่างนี้พูดง่ายๆว่าอัตภาพกายาวานาคืบ พร้อมทั้งจิตใจพร้อมทั้งความรู้สึกของเรา อันนี้เองนะครับเป็นที่ตั้งของ ทิฏฐานุสัย อนุสัยคือทิฏฐิย่อมนอนเนื่อง ถ้าหากว่าเกี่ยวกับว่าเป็นธรรมที่เกิดร่วมกัน ก็เฉพาะในโลภะมูลจิตที่สัมปยุตกับทิฏฐิ แต่ถ้าหากว่า เดี๋ยวก่อนดิในโลภะที่สัมปยุตกับทิฏฐิสี่ดวงนั้น เป็นสักกายะหรือเปล่าเป็นอุปาทานขันธ์หรือเปล่า เป็น ธรรมที่ไม่ใช่อุปาทานขันธ์เป็นขันธ์แต่ไม่ใช่อุปาทานขันธ์มีไหม มีดิครับ มีนั่นคืออะไร มรรคจิตตุบาทสี่ผลจิตตุบาทสี่ มรรคจิตตุบาทนะคือนามขันธ์สี่นะ อันนี้ไม่ใช่อุปาทานขันธ์ มรรคจิตตุบาทเหล่านี้แต่ละมรรคเนี่ยเป็นนามขันธ์สี่มีเวทนาเป็นต้น ไม่ใช่อุปาทานขันธ์เพราะว่าไม่เป็นที่ตั้งของอุปาทานความยึดมั่นว่าเราว่าของเรา ผลจิตตุบาทก็เหมือนกัน นิพพานไม่เป็นขันธ์อยู่แล้วอย่าไปเที่ยวโยงเข้ามายุ่งนะ <laughs> นอกนั้นนะครับเป็นอุปาทานขันธ์โลภะที่สัมปยุตกับทิฏฐิสี่ดวงก็เป็นอุปาทานขันธ์ แต่ว่ามันพิเศษก็เกี่ยวกับว่า ตัวทิฏฐานุสัยเข้าไปนอนเนื่องโดยการเกิดร่วมกันได้ นอกนั้นแม้เป็นอุปาทานขันธ์ เป็นที่นอนเนื่องของทิฏฐานุสัยเหมือนกันก็จริงแต่ว่าไม่ใช่โดยการ เกิดร่วมกันโดยการทำให้เป็นอารมณ์เป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนเกี่ยวกับอาการที่ เป็นไปว่ารูปเป็นเราเป็นต้นนะครับก็ต้องยกไว้คราวหน้า ขออนุโม